โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map ESCAPE CHEF KITCHEN OBBY RUN นี่ครับผมใช่ซึ่งชื่อแมปค่อนข้างแปลกๆนิดนึงทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้างั้นเราก็มาลุยกันเลยซึ่งเชฟคือพ่อหนุ่มเสื้อม่วงคนนั้นสินะอุ้ยเขาเดินดู ค่อนข้างสับสนในชีวิตนิดนึงนะฮะเนี่ย <laughs> เขาน่าจะทำอาหารไม่อร่อยแน่ๆเลยแล้วถึงได้หนีนะฮะไปลุย เฮ้ยเปิดประตูต้องกดค้างนะฮะ อ่ะฮะ อู้อะไรมันหย่อนลงมาจากบนฟากฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เรามีผนังอยู่ไม่ใช่เหรอทุกคนผนังอะ แล้วมันลงอ้าว favorite ไม่แล้วมันลงมาได้ยังไงในเมื่อเรามีผนังป้องกันอยู่นะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่อนข้างที่จะงงนะฮะ <laughs> ซ้ายหรือขวาซ้ายสิเพราะมีบันไดใช่ไหมเอ้ยขวาเมื่อกี้เราเดินมาทางขวาแต่เราพูดซ้ายได้ไงเนี่ยนะครับเริ่มงงทิศทางทุกคน <laughs> โอเคตรงนี้บอกให้ เก็บของมาวางใช่ไหม drop แล้วเก็บมาแล้วหยิบขึ้นมาได้ไหมไม่ได้เนาะต้อง เก็บมาวางเรื่อยๆทุกคน drop โอเค แล้วก็ไปเก็บมาเพิ่มอีกอ่ะฮะ ได้เลยได้เลยได้เลย อึ๊บ ถึงปะเนี่ย พะชึบโอเคถึงอยู่นะฮะ นึกว่าจะไม่ถึงสักแล้วอันนี้ pickaxe เปิดทางเปิดทางเจาะทางโอเค เรามาทะลุเข้ามาถึงที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย เปิดทางลงข้างล่าง อ๋อนี่มันห้องครัวของพ่อหนุ่มเสื้อม่วงนี่นะเขาเห็นเรายังอ่ะ ยังเลยเนาะตัวนี้มีปุ่มเราต้องไปเก็บปุ่มเฮ้ยเขาเห็นแล้ว เอ้ยกดปุ่มแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีป้าย อะไรอะกระทะทองคำชึบเก็บกระทะทองคำแล้วตีเขาได้ไหมไม่ได้เนาะ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้นะครับผมกดไปเรื่อยเลยเมื่อกี้ นะฮะ เอ๋ ชึบ อ้าวเขาเลิกตามแล้วนะครับ แล้วปุ่มเมื่อกี้คือปุ่มอะไรอ๋อผมคิดว่า ตรงนี้น่าจะเป็นเปิดประตูใช่ไหมแล้วพอเปิดประตูมาแล้วเสาสองเสานี้อาจจะมีไฟฟ้านะครับ แล้วเมื่อกี้เราวิ่งตามลูกศรไปแล้วเจอปุ่มไฟฟ้าพอดีนะฮะคิดว่าโอ้ยตก อะไรครับเนี่ยทำไมมันไม่เกาะ เอ๋เกาะสิ เกาะแล้วนะครับกว่าจะเกาะเมื่อกี้มันไม่ยอมเกาะผมตายฟรีเลยทุกคน เฮ้ยเซ็งมากๆตอนนั้นมีกระทะอีกแล้วนะครับกระทะทองคำ เราต้องไปเอากระทะทองคำใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ผมมันน่าจะใช่แล้วไปเอายังไงอะ กระโดดลงไปอย่างนี้เลยปะ ชึบ โอเคเอาแล้วกลับไงอะ แล้วกลับไงอะอย่าบอกนะว่าต้องตาย เฮ้ย โอเคตายจริงๆด้วยทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ยมีทางไปแต่ไม่มีทางกลับ โอ้โหนี่มันบังคับตายกันชัดๆขี่โกงขี่โกง โอเค รอนะฮะ รอโอเคลงไปเลย เดินหลบซ้ายขวา สบุยสบุย ฮึบช่วงนี้ผมอาจจะดูพูดแปลกๆนิดนึงนะครับทุกคนคือว่า ผมเป็นแผลนะครับเป็นแผลในปากพอดีว่า แปรงฟันแรงเกินไปนะครับแล้วแปรงสีฟันมันไปถูโดนเหงือก <laughs> มันเลยมีแผลในปากก็เลยช่วงนี้ก็เลยค่อนข้างพูดลำบากนิดนึงนะครับ ก็เลยแบบอาจจะฟังผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ทุกคน <laughs> ขอโทษด้วย กินเบอร์เกอร์เมื่อกี้กินเบอร์เกอร์ได้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็มีของกินอีกแล้วกินเข้าไปได้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันให้กินเราก็กินไปก่อน เอ๋ผมงง เรากินไปเพื่ออะไรตัวนี้มีกระทะด้วยโอเค กินอีก อ๋อมันมีกุญแจซ่อนอยู่ในอาหารทุกคนก็ว่าอยู่ว่ากินทำไมนะกินเพื่อหากุญแจ คือแล้วกุญแจดันไปอยู่ชิ้นสุดท้ายซะด้วย หลังกล่องนี้มีกระทะไหมไม่มีเนาะ ไปต่อโว้จู่ๆก็วิ่งไวโดยที่ไม่ยอมเตือนกันมาก่อนเลยไม่ยอมตักเตือนไม่ยอมแบบมีสัญลักษณ์บอกไปก่อนเมื่อกี้เกือบตกนะฮะถ้าเมื่อกี้กด spacebar ไม่ทันแล้วก็ผมตกลงไปตายละ ชืบโอ้ยขึ้นสายลม สายลมนำพา ขึ้นไปสิ เมื่อกี้อยู่ๆมันก็ล่วงทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไร เฮ้ยสายลมมุสานำพา อ่ะ เอ้า ไม่ได้ไปยืนบนพื้น สีดำตรงนั้นเหรอ อุ้ยแล้วกลับมาเริ่มใหม่สักไกลเชียว โอ้โห เจริญพรล่ะครับงานนี้ เซ็งมากๆฮึบ ฮึบเอาใหม่ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีทุกคนว่าเอ๊ะมันให้ไปยืนตรงไหนอ่ะทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นมีที่อื่นเลยมันก็มีพื้นดำๆให้ยืนพอยืนบนพื้นดำๆแล้วก็ตายอ๋อต้องขึ้นมาตรงนี้ เอ้ยเกือบตกนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ห้ามยืนตรงพื้นดำๆตรงนู้นพื้นดำๆตรงนั้นมันยืนไม่ได้ โอเคเราเข้าใจผิดเองทุกคนนะฮะ เป็นความผิดของผมเองก็ได้ นะฮะก็ได้ ตอนนี้เรายังวิ่งไวอยู่เลยอะนะฮะพลังวิ่งไวเราไม่หายไปเลยทุกคนถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะวิ่งไวจัดๆทางขวาไม่มีอะไร มาทางนี้ขึ้นลมอ่ะฮะ สวยงาม ชึบพลังวิ่งไวหายไปแล้ว ตัวนี้มีอาหารกินได้ไหมนอ กินไม่ได้ของตั้งโชว์เฉยๆนะฮะ เอาล่ะ ดูแปลกๆนะนั่นไงล่ะว่าแล้วเชียวว่าดูแปลกๆมีคนมาไล่จริงๆด้วยนะฮะ แต่มาไล่แบบไม่มีแจ้งเตือนหน่อยเหรอ <laughs> หลบตรงนี้ได้ปะ เขาจะตามเข้ามาไหมหรือว่าเขาวิ่งวนไปวนมาอย่างนี้อยู่แล้ว อ่ะเขาวิ่งวนไปวนมาอย่างนี้อยู่แล้วทุกคน เขาจะวิ่งวนกลับไหมไม่เนาะนะฮะ โอเคห้องนี้เข้าไม่ได้เนาะโอ้ยเข้าได้เข้าได้ มี ไอ้คอมพิวเตอร์แต่คอมพิวเตอร์ทำอะไรไม่ได้เอ้ยตรงนี้เหมือนกดได้ ปฏิทิน3749อ๋อมันคือรหัสใช่ไหมรหัสเปิดประตู ประตูบานนั้นเนาะทุกคนนั่นน่ะ โอเคโอเคแต่ว่าก่อนที่จะไปประตูบานนั้นมีบานก่อนหน้าที่มันเปิดอยู่อยากรู้จังเลยว่าบานก่อนหน้ามีอะไร อ๋อบานก่อนหน้ามีกระทะนะครับ โอเคงั้นเรากลับไปกดโค้ดกันเถอะแต่ก่อนจะกดโค้ดต้องรอให้เชฟแกขับรถผ่านก่อนนะฮะ ต้องรอให้พี่เชฟแกขับรถผ่านเราก่อนนะจ๊ะ โอเคพี่เชฟแกผ่านไปแล้ว ทางนั้นก็ ได้เวลาเอ้ยรหัสอะไรนะลืมแล้ว <laughs> มัวแต่พูดลืมรหัสไปแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเหมือนจะเอาไปได้ด้วยนะเนี่ยโอเคงั้นเอาไปกดนะเอาไปเขียนนะลืมละ <laughs> 3749เราสามารถเอาปุ่มมากดตรงรหัสได้เลยทุกคน <laughs> เออดีจังเลยเพราะว่าผมก็ลืมรหัสไปแล้วนะฮะ ค่อยยังเชื่อ โอเคตรงนี้มีทางล่วงต้องไปทางนั้นอ้าว โอ้โหคนอุตส่าห์เห็นแล้วว่ามีทางล่วงผมก็บอกอยู่ว่าต้องไปทางด้านข้างแต่พอไปตรงด้านข้างแล้วเมื่อกี้นี้มันมี กำแพงล่องหนทุกคนมันมีกำแพงล่องหนกันไว้อยู่ มันไม่ยอมให้เรานอกลู่นอกทางนะฮะ โอ้ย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 โดนพัดลม ชึบชึบโอเค ขึ้นทางนี้อ่าฮะ วันนี้มีปุ่มกดปุ่มเลยเพื่ออะไรเอ่ยอ๋อเพื่อทางยืดยืด โอเคยืดมาให้หมด เยี่ยมไปเลยขึ้นทางนี้เนาะแล้วก็ลงตรงนี้หรอ นี่มันกลับทางเก่านี่โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ปะ ทางนี้ทางนี้โอ้ยโอ้ยซื้อของไม่ซื้อเอ้าผิดทางอีกแล้ว ทางไหนอะตกลง ชึบ เริ่มไม่รู้ทาง ทางไหนนะ ทางนั้นหรอทางนั้นเราไปมาแล้วนี่ ใช่ไหม เอาผมเริ่มงง เอ๊ะ เรา ทางนี้เราไปมาแล้วไม่ใช่เหรอทุกคน หรือว่าไงอ่ะ เราขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ขึ้นทางนี้แล้วเราก็ขึ้นทางนี้เนาะ เรากดปุ่มตรงนี้เรามาตรงนี้ เอ๋ อ๋อหรือว่าลงไปตรงนั้น จ้ำๆอ่ะ เนี่ยเหรออ๋อ โอ้โหทำไว้ซาลึกเชียวมองไม่เห็นเนี่ย เข้าหน้าเข้าหลังติดป้ายไปด้วยนะ เฮ้ยดูทางไม่ออกทุกคน <laughs> มีพัดลมอีกแล้วมีพัดลมอีกแล้วนะฮะ ผมดูทางไม่ออกเอาสีฟ้าหรือสีแดงเดี๋ยวขอดูปลายทางดิ สีแดงมี รูปกติ สีฟ้าก็รูปกติมันก็รูปกติทั้งคู่นะ เอาแดงไปสีแดงแรง3 เท่า แล้วก็ตายด้วยโอเคงั้นสีฟ้าละ โถเอ้ยใครจะไปรู้ว่าสีแดงหมายถึงลาวา ใครจะไปรู้ โอเคอันนี้บ่อน้ำปกติเนาะ อ่าฮะนั่งว่ามีเรือ2แบบนะนั่งนี้ได้ไหม นั่งไม่ได้ต้องเสีย80 Robux โอ้โหขี้งก อุ้ยเราต้องขับเองทุกคน เราขับขึ้นเจ็ตขึ้นนี้ได้ไหม <laughs> ขึ้นได้แต่ว่าไม่ค่อยมีแรงส่งเลยไอ้ทางขึ้นตรงนั้นเขาน่าจะมีไว้ให้ไอ้นี่เนาะ มีไว้ให้เจ็ตสกีนะครับผมว่าน่าจะใช่ไอ้ทางขึ้นเนี่ยทางที่มันแบบเป็นทางขึ้น มีไว้ให้เจ็ตสกีส่วนเรือธรรมดาอย่างเราไม่สามารถนะฮะ เราต้องไปเรื่อยๆแบบ ทีละช้าๆ เนี่ย เราอยู่ในน้ำมันเหนือกอุ้ย ขึ้นไปเอาของ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแก ทำอะไรให้ฉันได้นะเจ้ากระทะ แต่ฉันก็อยากจะเก็บแกอยู่ดีนั่นแหละนะ เฮ้ยเห็นแล้วอดใจไม่ไหวกระทะทองคำ นะฮะ หวังว่าจะไม่ใช่ทองปลอมนะถ้าเป็นทองปลอมนี่โกรธนะเนี่ยอุตส่าห์ไล่เก็บมาตั้งเยอะ ฮึบ ขึ้นทางนี้อ่ะฮะ ไปกันเลยกระโดดฮึบ เยี่ยมยอด ขึ้นตรงนี้ต่อ ไปทางขวาเนาะ ห้ามโดนดำๆข้างในปล่องใช่ไหมผมคิดว่าเพราะมันดำๆ กดปุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้น เอ๋ เกิดอะไรขึ้นไหมอะ เฮ้ยเรากดปุ่มเพื่ออะไรเปิดทางเหรอ อ๋อข้างหน้ามีทางเนาะ แสดงว่าข้างหน้าตอนแรกทางมันปิดเหรอหรือว่าไง ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็งงเหมือนกันครับทุกคน แต่เราเปิดไปแล้ว ต้องย้อนกลับไปขึ้นเรือเนาะ เกมนี้ไม่มีลูกศรที่มันชัดเจนเลยแฮะ แปลกจังเลยแต่ไม่เป็นไร นะฮะ ขึ้นเรือแล้วย้อนกลับเนาะไม่ใช่สิ ต้องตรงไปนะครับ นั่นไงตรงนั้นมีประตูนะครับอ๋อกดปุ่มเพื่อเปิดประตูตรงนั้นใช่ไหม โอเค ทำไมท่าเรือมันเหมือนกันหมดเลยวะเนี่ย มันเหมือนกับท่าเรือตอนเราออกมาเลยทุกคน <laughs> โอเค ขึ้นทางนี้เนาะ แมปค่อนข้างงงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยก็ ผมก็คิดว่ามันก็ดีอยู่นะเอาไว้ให้เราได้คิดนิดนึงนะฮะ ได้คิดนิดนึงก็โอเคอยู่ ใช่แต่ว่าผมก็บ่นไปเรื่อย นะฮะ ใช่จริงๆก็ไม่อยากคิดเท่าไหร่หรอกน่าจะบอกทางดีดีๆมาให้กันเลย <laughs> ใครอ่ะใครยืนเฝ้าหน้าประตู ออกไม่ได้เนาะนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ ไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย ผมรู้สึกแสบคอมากเลยทุกคนนะฮะ เฮ้ย ชึบ แสบคอเพราะพูดมากเหรอไม่ใช่แสบคอเพราะปวดแผลเนี่ย <laughs> เอ้ยต้องบอกว่าปวดแผลมากเลยมากกว่านะแผลที่แบบ โดนแปรงสีฟันนะฮะ ใช่ ฮึบ ล็อกเกอร์ อุ้ย ตอนนี้เรากลายเป็นเชฟแล้วเปลี่ยนชุดเป็นเชฟนะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้แสดงว่าเราต้องเป็นเชฟเพื่อมาคุยกับหมอนี่ คุณต้องเป็นเชฟเท่านั้นถึงจะเข้าประตูนี้ได้โอเค ผมเชฟครับเชฟแก๊ป เชฟแก๊ป random นะฮะภัตตาคาร3ดาว5ดาวคงไม่เอาเพราะว่า เขาเรียกไงได้ยากเกินเดี๋ยวคนไม่เชื่อ <laughs> อุ้ย ลิฟต์ติดนะฮะลิฟต์เสีย ขึ้นทางนี้ ลิฟต์ไม่ดี ไปต่อ ชืบปีนลิฟต์ปีนลิฟต์ ปีนขึ้นไปดีๆเปิดประตู ไม่ใช่ประตูสิต้องบอกว่าตะแกรงนะครับตะแกรงปิดไอ้นี่ ปิดท่อระบายอากาศ นะฮะ ตรงนี้มีให้กดไหมไม่มีเนาะ เอาล่ะ กดเลย มีหนูด้วยฮะโดนหนูได้ปะทำไมหนูตัวใหญ่จังเลยทุกคนนะฮะตัวมันใหญ่มาก <laughs> กินอะไรมา อย่าบอกนะว่ากินคนมาตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ตอนนั้นมีกระทะอีกแล้วอึ๊บวะ โอ้ยนะเพราะว่าความอยากได้กระทะแท้ๆเดี๋ยวผมลองอีกทีนึงทุกคนถ้าลองทีนี้ไม่ได้ผม ไม่เอาแล้วก็ได้นะฮะ ฮึบโอเคได้ละ8/10ครบยังว่าไม่แน่ใจนะฮะ ฮึบ โปเตโต้อะ เรียกชื่อนิดหน่อยตายเลยนะฮะ เฮ้ยโปเตโต้นั่นมันฝรั่ง <laughs> กำลังจะเล่นมุกเลยนะฮะ โถเอ้ย แกทำให้ฉันดูแย่กว่าเดิม ฉันตายเลยโอเค รอ นะฮะ อันนี้มัน tomato นะฮะไม่ใช่โตเปโต้เอ้ย นั่นแหละถูกแล้วนะฮะอย่าเพิ่งไหลลงมานะ โอเค กล่อง เอาไปทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ ฮะ เอาทางนี้เหรอ อ๋อ โอเคเปิดทางเพื่อกระโดดขึ้นไป เข้าใจแล้ว ชืบ เปิดประตู ตรงนี้ปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมุนอันนี้นะฮะ เพื่อปิดควัน แบบนี้งงมากเลยทุกคนจริงๆนะฮะ ทำผมหลงทางมาหลายรอบแล้ว <laughs> ทำผมหลงทางมาหลายรอบแล้ว นะฮะ แต่ก็ดีอยู่นะครับก็ใช้ได้ตรง การที่มันทำให้ผมหลงทางได้นี่แหละนะฮะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่อืม อะหึมอะหึมนะฮะ เปิดปักประตูโอ้เจอกับเชฟโรบอท นี่แน่โอ้ยิงปืน ตายซะ ตายซะ เว้ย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 เขาพ่นไฟ นะฮะ ไอ้ไฟนี่มันเอาไว้นี่ มันเอาไว้ลนเนื้อไม่ใช่เหรอทุกคนใช่ไหมเอาไว้ลนเนื้อให้เนื้อมันเกรียมๆตอนเสิร์ฟนะฮะ ลนแค่ด้านนอกด้านในยังติดเลือดอยู่ยังอมเลือดอยู่เลย <laughs> ไม่สุก <laughs> นะฮะเป็นเอาไว้แบบเผาเพื่อหลอกคนนะครับเผาให้รู้สึกเหมือนสุกแต่พอ กรีดเอามีดกรีดออกมาแล้วในข้างใน แบบว่า แดงเถือก <laughs> เฮ้ยสเต็กแดงเถือก โอเคแล้วขึ้นรถไปไหนนะเนี่ย ขึ้นรถไปไหนอ๋อมาที่นี่อ๋อจบแล้วเหรอ โอเคก็ถือว่านานอยู่นะครับแมปนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเลยแหละในการเล่น นะฮะเหตุผลที่ทำไมถึงนานอย่างนั้นเหรอเหตุผลก็คือหลงทางครับ <laughs> มันมีทางให้หลงเยอะมากเลยนะครับ